สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกสูตรเลขเด็ดจาก เฟซบุ๊ค อ่าวันนี้เรามาดู ฮานอยนะครับผม เรามาดูผลของหวยฮานอยกันนะครับเมื่อวานนี้ ฮานอยสูตร ที่หนึ่งนะครับผม อ่า ฮานอยธรรมดานะครับผมหลุดนะครับสูตรนี้เป็นสูตรฮานอยธรรมดานะครับผมแต่ไปเข้า สูตรฮานอย วี ไอ พี นะครับผมก็คือ สองตัวล่างสองหกนะครับ <coughs> ก็ถือว่าสูตรที่หนึ่งนะครับผมเมื่อวานนี้ผิด ต่อเนื่องเป็นงวดที่สองนะครับผม สูตรที่หนึ่งผิดต่อเนื่องเป็นงวดที่สองส่วนสูตรที่สองนะครับผมก็เข้าที่เลขห้านะครับ หลักสิบสูตรที่สามก็เข้าที่เลขศูนย์นะครับผม หลักหน่วยล่างแล้วก็สูตรที่สี่นะครับผมที่นำมาใช้ตัดเมื่อวานนี้นะครับผมเด่นที่ห้านะครับ ก็เข้าที่หลักสิบนะครับผมขาด <coughs> เลขเก้าไปตัวเดียวนะครับผม ถ้าสูตรที่หนึ่งมีเก้านะครับผมเมื่อวานก็เฮงแน่นอนนะครับ ก็ผิดพลาดกันไปนะครับผมอีกหนึ่งวันสำหรับ สูตรฮานอย เราก็มาต่อกันวันใหม่ นะครับผมวันที่ผิดไปแล้วก็ อ่าแล้วกันไปนะครับ <coughs> เรามาดูสูตรที่หนึ่งนะครับผมสูตรที่หนึ่งเมื่อวานได้หนึ่ง สอง สามนะครับผมออกห้าเก้าแล้วก็ศูนย์เก้านะครับผมก็หลุดเป็นวันที่สอง สูตรที่สองเมื่อวานหลุดนะครับผมเมื่อวานอ่าวันก่อนหลุดเมื่อวานนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับได้ห้าหกเจ็ดก็เข้าที่เลขห้านะครับผมมา เดินต่อเนื่องนะครับผมสูตรที่สอง ส่วนสูตรที่หนึ่งหลุดสองวันติดนะครับผมทีนี้เรามาดู <coughs> อ่าสูตรที่หนึ่งนะครับผมวันนี้ ก็จะใช้ผลนะครับผมของสามตัว บนฮานอยนะครับก็คือหนึ่ง ห้า เก้า สองตัวล่างก็เป็นศูนย์ เก้า สูตรที่หนึ่งนะครับผมก็จะใช้หนึ่งลบ หลักหน่วยบนนะครับ หนึ่งลบเก้านะครับผมเหลือแปด แปดบวกเก้าได้เท่ากับสิบเจ็ดนะครับเพิ่มแต้มไปก็เป็นแปดแล้วก็เก้า <coughs> ทีนี้เราก็มาดูข้อมูลสูตรที่สองกันนะครับผมว่าจะได้ตัวเลขที่ตรงกันหรือไม่นะครับเมื่อวานสูตรที่สองก็ยังเดินอยู่ สูตรที่สองจะใช้ผลของ อ่าห้าตัวเลยนะครับผมห้าตัวบนก็คือเก้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า เก้านะครับ เก้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า เก้า สูตรที่หนึ่งนะครับหลุดไปอยู่ที่หลักร้อยนะครับผม เราก็ไม่เอานะครับผมเราจะเอาใช้แค่สิบกับหน่วยเท่านั้นเองนะครับ <coughs> แล้วก็สองตัวล่างก็คือศูนย์ เก้า วันนี้ตัวเลขจะชนกันหรือเปล่านะครับผม น่าจะชนกันนะครับก็คือใช้หลักหมื่นนะครับผมบวกด้วยหลักหน่วยบนนะครับแล้วก็บวกด้วยหลักหน่วยล่าง หลักหมื่นนะครับผมของรางวัลห้าตัวฮานอยนะครับผมรางวัลที่หนึ่งก็คือเก้า ก็จะได้เท่ากับเก้าบวกเก้านะครับได้เท่ากับสิบแปด สิบแปดบวกเก้าได้เท่ากับยี่สิบเจ็ดนะครับผมวันนี้ก็จะได้ตัวเลขที่จนอาชนกันนะครับผมก็คือเจ็ด แปดเก้า ทีนี้เราก็จะมาดูสูตรอ่าที่สามนะครับผมถ้าสูตรที่สามตัวเลขที่ออกมานะครับผม อ่าไม่ชนกันนะครับผมก็จะ โอเคเลยนะครับผม เมื่อวานสูตรที่สามนะครับผมสองอ่าหลุดไปนะครับผมลงงวดแรกหลุดเลยนะครับงวด ที่สองวัน ที่ผ่านมานะครับผมก็กลับมาเดินที่ สองตัวล่างนะครับผมสองตัวล่างออก ศูนย์เก้านะครับ สองตัวบนออก ห้าเก้า สูตรที่สามอ่ะกลับมาเดินได้นะครับผมแล้วก็สูตรที่สองเหลือสูตรที่หนึ่งนะครับแต่วันนี้ตัวเลขชนกันอยู่ที่ สูตรที่หนึ่ง เจ็ดแปดเก้านะครับ สูตรที่สามนะครับผมอ่าเป็นสูตรเลขเด่นก็จะใช้ผลของวันที่ยี่สิบแปดนะครับผมในการมาออกผลของวันที่ยี่สิบเก้า ก็จะใช้สองตัวบนนี่แหละนะครับผมก็คือห้าเก้า แล้วก็สองตัวล่างก็คือศูนย์เก้า วันนี้ตัวเลขน่าจะไม่ชนกันนะครับผม ก็จะได้เท่ากับนะครับผมสูตรที่สามก็คือห้าบวกศูนย์ได้เท่ากับห้า เพิ่มแต้มไปก็เป็นหกอ่าแล้วก็เจ็ดนะครับผมสำหรับฮานอยวันนี้ อ่ะทีนี้เราก็มาดูผลทั้งสามสูตรกันนะครับผม ผลทั้งสามสูตร ฮานอยวันที่ยี่สิบเก้านะครับผม ผลของวันที่ยี่สิบเก้า เดือนมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ สูตรที่หนึ่ง สูตรที่สองสูตรที่สาม สูตรที่หนึ่งได้เจ็ดแปดเก้านะครับเจ็ด แปดเก้าสูตรที่สองก็ได้ เจ็ดแปดเก้า สูตรที่สามได้ ห้าหกเจ็ดนะครับผมก็ได้ตัวเลขครบมาสามสูตรนะครับผม สูตรที่หนึ่งเจ็ดแปดเก้าสูตรที่สองเจ็ดแปดเก้าสูตรที่สามห้าหกเจ็ด ทีนี้เรามาดูสูตรที่สี่นะครับผม สูตรที่สี่ สูตรที่สี่ได้ตัวเลขออกมาเหมือนเมื่อวานนะครับผมก็คือ สาม สี่ ห้านะครับ ดังนั้นนะครับผม หวยฮานอยในวันที่ยี่สิบเก้า เดือนมีนาคมสองพันห้าร้อย หกสิบสามนะครับผมก็จะได้ตัวตั้งหลักเป็นนะครับผมเจ็ด แปด เก้านะครับ ส่วนสูตรสูตรนะครับผมที่เป็นสูตรคู่ชนนะครับผมก็เป็นห้า หก เจ็ด สูตรนี้ตัวเลขเจ็ดนะครับผมก็ไปชนกันอยู่ที่สามสูตรนี้นะครับ สามสูตรตัวเลขเจ็ดชนกันนะครับผมเด่นที่สุดนะครับวันนี้ก็จะเป็นเลขเจ็ดนะครับ เด่นที่สุดวันนี้จะเป็น เลขเจ็ดนะครับ เด่นที่สุดวันนี้จะเป็นที่เลขเจ็ดนะครับผมส่วน สูตรคู่ชนนะครับผม จะเป็น สาม สี่ ห้าแล้วก็หกนะครับผม ทีนี้ก็มาจับคู่ชุดกันก็จะได้ชุดที่หนึ่งนะครับผมเป็น เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด หก แปดสาม แปดสี่ แปดห้า แปดหก เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า แล้วก็เก้าหกนะครับ ชุดที่เด่นวันนี้นะครับผมชนกันสามสูตรเป็นเลขเจ็ดนะครับ ก็จะมีเจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้าแล้วก็เจ็ดหก เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้าแล้วก็เจ็ดหกนะครับผมก็จะเป็นตัวที่เด่นที่สุดนะครับผม ส่วนสองสูตรนะครับผมที่ชนกันนะครับผมสองสูตรท้ายที่ชนกันก็เป็นเลขห้านะครับผมวันนี้ตัวรองเด่น ก็จะเป็น อ่าเด่นที่สุดนะครับผมก็จะเป็นเจ็ดห้า แปดห้าแล้วก็เก้าห้าตัวเดิมนะครับ <laughs> จะเป็นอย่างนี้อยู่เรื่อยไป เมื่อวานออกเก้าห้านะครับผมฮานอย วันนี้ อ่าห้าเก้านะครับผมวันนี้ออกอาจจะออก เก้าห้าก็ได้นะครับผมสลับกันไปนะครับ อ่าตัวเลขที่นะครับผมให้ระวังนะครับผมก็จะเป็น เจ็ดแปดนะครับแล้วก็เจ็ดเจ็ด แปดแปดนะครับผมก็จะเป็นเลข กันเบิ้ลกันหามนะครับผมสำหรับฮานอยวัน ที่ยี่สิบเก้านะครับผมวันที่ยี่สิบเก้า เดือนมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับผม ส่วนตัวกันนะครับผมอ่าตัวอ่าตัวรองนะครับผมก็จะเป็น เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดหกนะครับผมตัวเต็งก็จะเป็นเจ็ดห้า แปดห้าแล้วก็เก้าห้าตัวเดิมนะครับผม ก็เป็นข้อมูลนะครับผมสำหรับสูตรหวยฮานอยนะครับผมในวันที่ยี่สิบเก้ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับผม หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับผมที่รับชมกันนะครับ ก็หวังว่าข้อมูลวันนี้นะครับผมการจับคู่ชุดนะครับน่าจะ เข้าสักวันหนึ่งนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกที่ติดตามรับชมนะครับผมสำหรับสูตร หวยฮานอยของวันที่ยี่สิบเก้านะครับเดือนมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ต่อไปก็จะเป็นการลงข้อมูลสูตรหวยลาวนะครับผมในคลิปต่อไป คลิปนี้ก็ต้องลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ